สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว monthathip ตระกูลมา รหัสนิสิต 6340305793 ค่ะ เป็นนิสิตในสาขาวิชาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้ดิฉันมารับบทเป็นนักวางแผนการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลค่ะ ในรายวิชา Intensive Travel Management ค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยที่นักวางแผนการเดินทางเพื่อเป็นรางวัล ควรพิจารณานะคะ ควรมีดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยที่1นะคะ เป็นปัจจัยในด้านการคมนาคมขนส่งค่ะ การคมนาคมขนส่งเป็นปัจจัยที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลที่สำคัญนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลต้องเดินทางไปยังจุดหมายต่างๆ ที่ผู้จัดได้จัดเตรียมไว้ค่ะ และปัจจัยที่2นะคะ ก็จะเป็นสนับสนุนด้านโรงแรมและที่พักนะคะ โรงแรมและที่พักเป็นปัจจัยสำคัญของการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลเช่นกันค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่การท่องเที่ยวลักษณะนี้จะเน้นให้ความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวในเรื่องที่พักนะคะ และสิ่งที่ควรคำนึงในการให้บริการโรงแรมแก่นักท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ ข้อที่1เลยค่ะ คือความสะดวกสบายของบริการพื้นฐานของโรงแรมนะคะ เช่น การบริการด้านห้องพัก ด้านอาหารและเครื่องดื่ม สถานที่พักผ่อนค่ะ ข้อที่2นะคะ ความหรูหราและบริการอันเป็นเลิศของโรงแรมนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ โดยอาจมีการเข้าสำรวจโรงแรมและเลือกโรงแรมที่ดีที่สุดในบริเวณสถานที่ที่เลือกเป็นจุดหมายปลายทางไว้ค่ะ ข้อที่3นะคะ ความสะดวกสบายในส่วนของบริการต่อเนื่องค่ะ เช่น แหล่งท่องเที่ยว การคมนาคม แหล่งซื้อสินค้า ร้านทำผม แต่งหน้า คาสิโน เป็นต้นค่ะ ข้อที่4นะคะ ก็คือความปลอดภัยค่ะ การเข้าพักตามโรงแรมหรือที่พักระดับที่จัดให้นักท่องเที่ยวกลุ่มท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ ควรถูกเลือกสรรให้มีความปลอดภัยระดับหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ควรมีการชี้แจงและแนะนำข้อควรระวังที่อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่นักท่องเที่ยวค่ะสำหรับปัจจัยที่3นะคะ ปัจจัยสนับสนุนด้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเป็นธุรกิจที่สำคัญที่มีส่วนช่วยอำนวยความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องรับประทานอาหารอย่างน้อยวันละ3มื้อนะคะ ค่ะ และจุดหมายปลายทางของเรานะคะ ก็คือประเทศไทยไปญี่ปุ่นนะคะ และผู้ที่ได้รับรางวัล หรือผู้ที่ร่วมเดินทางกับเราในทริปนี้นะคะ ก็เป็นชุมชนที่ได้รับรางวัลการประกวดสุดยอดชุมชนนักขายออนไลน์นะคะ The Next Normal นะคะ ซึ่งชุมชนท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ก็คือชุมชนท่องเที่ยวบ้านหนองหินมัลเบอรี่เฮาส์จังหวัดมหาสารคามนะคะ ชุมชนนี้ชนะใจกรรมการด้วยคลิปวิดีโอ ภายใต้แนวคิด ตลาดบ้านๆสวนบ้านๆเพื่อการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ เล่าเรื่องร้านค้าโชห่วยที่ต่อยอดเป็นธุรกิจชุมชน โดยการรวมตัวเป็นวิสาหกิจชุมชน ในชื่อหนองหินมัลเบอรี่เฮาส์จังหวัดมหาสารคามค่ะ นำเสนอวิถีชีวิตในชุมชนที่ทำอาชีพเกษตรกร โดยส่งเสริมให้ชุมชนปลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ค่ะ เป็นพืชรองจากการทำนาข้าวค่ะ ควบคู่กับเกษตรชนิดอื่น และรวมกันแปรรูปอาหาร และผลิตภัณฑ์มาวางจำหน่ายที่ร้านโชห่วย การ์เด้น และช่องทางต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมด 15 ครัวเรือนค่ะ และมีตัวแทนชุมชนที่ได้รับเลือกในการเดินทางครั้งนี้เป็นจำนวน 30 คนค่ะ ค่ะ ถามว่าทำไมถึงเลือกไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นนะคะมีทั้งวัฒนธรรมนะคะ ความเป็นอยู่ที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีสิ่งต่างๆ แปลกตาที่คิดว่าคนน่าจะให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เรามาเริ่มสถานที่หนึ่งในการท่องเที่ยวกันเลยค่ะ สถานที่ที่2ที่เราจะไปนะคะก็คือ ชิคาราวาโกะนะคะ เป็นหมู่บ้านกลางหุบเขานะคะ ตั้งอยู่จังหวัดกิฟุค่ะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งที่ 6 ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นค่ะ หลังคามุงด้วยฟางข้าวนะคะ สร้างขึ้นด้วยมือที่เรียกว่าการสร้างแบบกาโชสึคุรินะคะ เป็นบ้านชาวนาโบราณที่มีอายุมากกว่า 250 ปี สถานที่ที่ 3 ที่เราจะไปนะคะ ก็คือภูเขาไฟฟูจินั่นเองนะคะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะคะ และอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นภูเขาที่มีความสวยที่สุดในโลกนะคะ มีความสูงถึง 3,776 เมตรนะคะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะ เมื่อได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นแล้ว ก็คงไม่อยากจะพลาดที่จะไปชมความสวยงามของภูเขาไฟ ฟูจิในประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันค่ะสำหรับสถานที่ที่ 4 นะคะ เราจะเดินทางไปกันที่ปราสาทฮิเมจินะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ เพราะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ ที่เหลือสุดรอดมาจากยุคสงครามนะคะ และได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้วยค่ะ สถานที่ที่ 5 นะคะ เราจะเดินทางกันไปที่วัดไทโดจินะคะ เป็นวัดพุทธที่สำคัญและเก่าแก่ที่สุดของเมืองนารานะคะ ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งก่อสร้างด้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ อีกทั้งยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ร่วมกับศาลเจ้าและสถานที่สำคัญของเมืองนาราอีก 7 แห่งค่ะ สถานที่ที่ 6 นะคะ จะเป็นฮอกไกโดค่ะ เป็นเกาะใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ถือว่าเป็นสวรรค์ของธรรมชาติเลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวได้ตลอดปีนะคะ มีธรรมชาติที่ยังไม่ถูกทำลายค่ะ ทั้งภูเขาที่ราบสูง แม่น้ำ ทะเลสาบ บ่อน้ำพุร้อน และชายฝั่งทะเลค่ะ มีอากาศหนาวในฤดูหนาว มีหิมะที่ขาวละเอียด ดุจแป้งฝุ่นนะคะ และสกีรีสอร์ทที่ดึงดูดนักเล่นสกีจากทั่วโลกให้มาที่นี่เลยค่ะ และสถานที่สุดท้ายนะคะ สถานที่ที่ 7 นะคะ เราจะพาชมทุ่งลาเวนเดอร์ณฟูราโนะนะคะ อยู่ใจกลางฮอกไกโดเลยค่ะ เป็นที่รู้จักกันในนามทุ่งดอกไม้ที่มีภูเขาล้อมรอบค่ะ ทำให้ที่นี่มีความแตกต่างของอากาศในช่วงฤดูหนาวกับฤดูร้อนค่ะสำหรับเสร็จจากการเที่ยวแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปที่ร้านนารูโตะฮอนเต็นนะคะ เป็นร้านเมนูชื่อดังก็คือเป็นไก่ทอดซางินะคะ คือที่เราเลือกร้านนี้นะคะ เพราะคิดว่าจะเป็นร้านที่ลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ สามารถรับประทานได้ง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะไม่เบื่ออาหารนะคะ เป็นเมนูที่ประเทศไทยเราก็รับประทานกันอยู่แล้วค่ะสำหรับที่พักนะคะ ทางเราเลือกเป็น Nest Hotel Sapporo Odori นะคะ เป็นที่พักราคาเบาๆค่ะ อยู่ใจกลางเมืองหลวงอย่างซัปโปโร อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ร้านค้า ร้านอาหาร และสถานีรถไฟใต้ดินเลยค่ะ ตกแต่งภายในน่ารักทันสมัยค่ะ สไตล์โมเดิร์น สุด colorful ที่เน้นสีแดงอันเป็นสีมงคลของชาวญี่ปุ่นค่ะ